สวัสดีจ้ามื้อนี้พี่ใหม่สิมายำหนมจีนเด้อพี่น้อง พี่ใหม่มีเม็ดกระถินเห็นบ่พี่ใหม่สิใส่เม็ดกระถินสองแพ็คพี่น้อง พี่ใหม่สิกินคักๆ <laughs> แล้วเครื่องยำก็มีหยังกับมะเขือเทศมะนาวจ้ะพี่น้อง พี่ใหม่สิยำใส่ปลาหมึกพร้อมพี่น้องเห็นบ่ปลาหมึกกิโลหนึ่งเอ่อลวกเหลือเท่านี้พี่น้องกิโลกว่าสำอีกเหลือเท่านี้แซ่บแซ่บปลาหมึกอันนี้พี่ใหม่ซื้อมาจากร้านไทยพี่น้อง ขาดไม่ได้คือขนมจีนนี่ขนมจีนใส่ไปแต่พี่ใหม่ใส่บ่เบิดดอกย่านกินบ่เบิดมันหลายพี่น้อง มันสองกิโลคุณบ่เลยนะเดี๋ยวเราจะพี่ใหม่สิว่างใส่พี่น้องเนาะเครื่องเครื่องยำกับว่ามีหยังพี่น้องพี่ใหม่พี่ใหม่ก็สิใส่เอ่อเดี๋ยวนะคะ อันนี้พี่ใหม่อันพี่ใหม่พี่ใหม่เฮ็ดอยู่คู่อันนี้เด้อพี่น้อง พี่ใหม่ก็สิใส่มะเขือเทศ พี่ใหม่ก็สิปรุง พี่ใหม่ก็สิปรุงเครื่องซะก่อนจ้ะมักพริกพี่ใหม่ตำแล้วตามอายุพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิสิให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งมักพริกพี่ใหม่ซะก่อน แต่ว่าพี่ใหม่บ่ได้ตำลืมลืมพี่ใหม่เอ่อปั่นเอาพี่น้อง ปั่นเอามักพริกเด้อนี่พี่น้องมักพริกมักพริกเด้อนี่นี่พริกคนตามอายุเลยนะพี่น้องบ่เผ็ดบ่กินเลยนะสไตล์พี่ใหม่นะพี่น้อง แล้วก็พี่ใหม่สิใส่ใส่มะเขือเทศนะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศเนาะพี่น้องอืมให้พี่น้องเบิ่งยำยำนี่ต้องเปรี้ยว เปรี้ยวหวานเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเขาเอิ้นซั่วซั่วข้าวปุ้นแหละพี่น้อง พี่ใหม่สิซั่วข้าวปุ้นนั่นแหละพี่ใหม่ไปร้านไทยแต่ว่ามันบ่มีหมักฮุงพี่น้องเขาเขาบ่ค่อยมีเอ่อเอ่อผักสด ว่าบ่มีก็มีแต่เอ่อมีแต่ผักกวางตุ้งอย่างเดียวพี่น้องถั่วงอกเขาก็แช่แข็งแช่แข็งพี่ใหม่ก็บ่มักเนาะพี่ใหม่มักกินผัก นี่อันเออลืมบอกพี่น้องผักกระเดาเด้อนี่จากลูกพี่อิ๋วลูกพี่อิ๋วเอาให้พี่น้องผักกระเดาแห้งแต่ว่าพี่ใหม่พี่ใหม่ก็เอามาลวกอีกรอบนึงจ้ะพี่ใหม่สิกินกับเอ่อส่วนนมจีนป้าส่วนนมจีนกับเอ่อกับซอยจุแต่ซอยจุบ่ทันได้อยากพี่น้องกินเรื่อยแล้วก็บ่ค่อยอันนะคือจะกินซั่วกับปุ่นเห็นสั่งเม็ดกระถินมาหกแพ็คพี่น้อง ก็เลยสิกินกระถินให้เบิดซะก่อนก่อนเอ่อก่อนก่อนมันสิซ้ำเบิด พี่ใหม่ใส่ใส่หลายๆพี่น้องนะ พี่ใหม่มัก มักกินมะเขือเทศพร้อม พี่ใหม่มักกินเปรี้ยวพี่น้องเปรี้ยวเผ็ด ใส่ไปใส่เยอะๆเนาะพี่น้อง มันแซ่บๆโลดเฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินเนาะ <laughs> มาเด้อน้องละตี น้องตุ้ยน้องกลมน้องใจ พี่ท่องเนาะ น้องออยเนาะน้องมอม น้องตะวัน แม่น้องเจมเนาะ หมูยิ้มเนาะทุกคนนั่นแหละจ้ะ น้องเฉลิมเนาะ มาเด้อนี่ มังนาวนี่บ่ค่อยเป็นน้ำพี่น้อง มังนาวนี่ของนาวน้อยๆนี่ใส่ตำบักหุ่งจังแซ่บเดี๋ยวนะ พี่แม่เอานี่มาใส่ นี่มังนาวใหญ่นี่มันจังเป็นน้ำพี่น้องมังนาวเหลืองๆนี่ เป็นน้ำคักอันนี้นะ อืม พี่น้องท่านบอกเป็นน้ำจอกๆเลย อืม พี่แม่เอาเม็ดมันออกก่อน ยำถึงเม็ดนี่ขมแท้ได้เนาะพี่น้อง ขมสะเดาเป็นแซ่บอีกแบบนึงกับขมบักนาวนั้นบ่ได้แซ่บเด้เนาะพี่น้อง เม็ดหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะ ลดลงไปจากเม็ดแล้วนี่นะ เดี๋ยวนะคะ แล้วจะเอาสมๆ เพราะว่ามีปลาหมึกพี่น้องกับขนมจีนน้ำ ผักกับก็บ่มีหยังก็มีสะเดากระถินนี่แหละจ้ะก็ก็มีเอ่อ ก็มีพอกเคอรี่เนาะในในตู้เย็นพี่ไม้มีพอกเคอรี่มีกะหล่ำพี่ไม้ ไปร้านไทยแต่ว่าเขาบ่มีผักไทยขายแต่ว่าผักกระถินพี่ไม้สั่งทางอันนั้นเด้อพี่น้องสั่งทางอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวบางนาวพี่ไม้พ่อสักก่อน พี่ไม้พี่ไม้ยานยานมันสมโพดถ้าสมโพดมันสิบ่แซ่บเนาะพี่น้อง น้ำปลาพี่ไม่ใส่เลยเด้อพี่น้องน้ำปลา นี่ใส่ปลาแดกปลาแดกอันน้องสาวเฮ็ดให้ดอกพี่น้องปลาแดก พี่ไม่เฮ็ดบ่เป็นก็คือปลาแดกนี่แหละพี่น้องแนวอื่นเฮ็ดเป็นเบิด นี่จะปลาแดกโอ้ยมีตอนนัวๆพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่ง ตอนบากใหญ่ตอนปลาแดกน้องสาวพี่น้องเห็นบ่พุ่น พี่น้องเห็นบ่ พุ่น ตอนปลาแดกพุ่นคักบ่พี่น้องนัวโอ้ยหอมหอมหอมมาเด้อมาฉีกปลาแดก นี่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 ตอนปลาแดกนี่ น้องโกมน้องละตีน้องตุ้ยมาสิปลาแดกน้ำพี่ไม้เด้อ แม่น้องเจมส์แม่น้องคอมเนาะ น้องใจเนาะพี่ท่องไอ้นั่น นี่ปลาแดกใส่ลงไปนัวๆพี่น้อง ปลาแดกนี่น้องสาวเพิ่นปรุงมาเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะพี่น้องปลาแดกนี่ มันบ่เข้มจ้ะพี่น้องเพราะว่า ตอนเพิ่นต้มเพิ่นปรุงเพิ่นก็ใส่อัน เพิ่นใส่น้ำกระเทียมเนาะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่เครื่องใส่เครื่องหลายอย่างใส่เครื่องหลายอย่าง เดี๋ยวพี่ใหม่ใส่ชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะพี่น้องชูรส พี่ใหม่ใส่ช้อนหนึ่งนี่พอ <laughs> ใส่หลายใส่หลายแซ่บหน่อยใส่หน่อย อืม เอาลงไปบัดเนี่ย หน้าพี่ใหม่ก็ใส่แล้ว พี่ใหม่พี่ใหม่สิปรุงเครื่องนี่นี่แหละพี่น้องการตำมะฮุ่งพี่น้องต้องปรุงเครื่องนี่นี่แล้วมันจังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแรกเขาก็ตำพริกกับกระเทียมซะก่อนตำพริกกับกระเทียมแล้วเขาก็ปรุงเครื่องบัดนี้บีบมักมักนาวมะเขือเทศ ชูรสน้ำปลาปลาร้าก็มาปรุงเครื่องนี่ปรุงเครื่องใส่ครกนี่เขาก็ตำนี่ให้เครื่องมันเข้ากันพุ่นพี่น้อง อืมพี่ใหม่โอ้มันกระเด็นใส่มือเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเส้นขนมจีนพี่ไม่ลืมพี่น้องพี่ไม่เอ่อ ต้มไปนั่นพี่ไม่ต้องเอาใส่น้ำสักก่อนผักกระสันมันมันสิโอ้เส้นขนมจีนงามๆเลยพี่น้องเนี่ย งามๆเห็นบ่ ประมาณสองกิโลกว่าแหละพี่น้องเนี่ยสองกิโลกว่าแต่ว่าพี่ไม่บ่ใส่เบิด พี่ไม่บ่ใส่เบิดพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่สิใส่น้ำสักก่อนมันจะ อันนั้นเนาะพี่น้อง ถ้าบ่อันนั้นมันสิเหนียว กินคักๆแซ่บๆพี่น้องคิดอยาก คืออยากแซ่บเบิดนั่นแหละคืออยากเนาะพี่น้อง เพราะว่าพี่ไม่พี่ไม่หยุดงานถ้าพี่ไม่หยุดงานพี่ไม่ก็มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องถ้าทำงานก็ ถ้าทำงานพี่ไม่ถ้าทำงานเมื่อวานคือเสาร์อาทิตย์นะแฟนก็สิเฮ็ดกับข้าวท่า เพิ่นก็สิเอ่อ นึ่งข้าวเหนียวถ้าอยากกินข้าวเจ้าเพิ่นก็สิหุงข้าวเจ้าเพราะว่าแฟนพี่ใหม่ หุงเพราะว่าแฟนพี่ใหม่หุงข้าวเป็น แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเป็นเพราะว่าพี่ใหม่สอนเพิ่นพี่น้อง เวลาเฮาไปทำงานเนาะทั้งเฮามาเฮาเฮาจะบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง สอนให้ผัวเฮ็ดสบายพี่น้องถ้าถ้าเฮา เฮาบ่ต้องเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดให้กินบัดนี้ เฮ็ดเป็นหลายอย่างพี่ใหม่สอนแฟนเฮ็ดเป็นหลายอย่างพี่น้อง เกือบกะละมังแตกพี่น้อง เดี๋ยวจะจับพี่ใหม่เอาอันนี้มาซะก่อน นี่เดี๋ยวพี่ใหม่ก็จะเอาเส้นขนมจีนลงนะพี่น้อง พ่อซ้ำนี่ นี่พี่น้องเส้นกระปุ่น พ่อซ้ำนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้อันนี้ อันนี้คือผักกระเดาด้วยพี่น้องผักกระเดาแห้ง จากพี่อิ๋วพี่สาวคนสวยให้มาจ้ะ แล้วก็พี่ใหม่เอามาลวก ลวกได้หลายอีหลีเนาะพี่ใหม่บ่ขึ้นเอ่อ นึกพี่ใหม่นึกว่าน้อยๆถ้าลวกได้หลายอีหลีพี่น้อง ปลาแดกพี่ใหม่ก็ใส่แล้วเนาะ พี่พี่ใหม่ก็สิซิมซะก่อนพี่ใหม่จังสิเทใส่พี่น้อง พี่ใหม่ก็สิซิมซะก่อนจ้ะ เดี๋ยวเด้อ อืมนัวนัวพี่น้อง พอเลย เดี๋ยวเด้อ อืม พี่ใหม่ใส่มะนาวอีกก่อนพี่น้องพี่ใหม่มักกินส้ม พี่ใหม่ว่ามันมันมันบ่ส้มปานใด ต้องเปรี้ยวย่ำย่ำพวกยำย่ำพี่ใหม่มักกินเปรี้ยว เปรี้ยวๆจังแซ่บ นี่ ใส่ลงไปมะนาวบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้อง <laughs> ใส่มักได้ก็ใส่ไปเลย อืมน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำบ่พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกน้ำพี่ใหม่บ่มาเด้อ อืมปลาแดกกันแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหม่บ่ทันได้เก็บดอกปลาแดกก็ได้พี่น้องเดี๋ยวนะคะ อันนี้ผักกระเดา นี่แล้วเรียบร้อยไปจะบัดเฮาก็ จุ่มน้ำนัวมันพี่น้อง นี่ เทลงไปพี่น้อง น้ำยำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเทลงไป นี่มึงไงพี่ไม่อยากให้เห็นพี่ไม่อยากเทใส่น้ำกระปุ่นให้พี่น้องเห็น อืม เทเม็ดกระถินลงไปนี่พี่น้องเห็นบ่เม็ดกระถินใส่ลงไปเลย อืม มัก มักคักกระถิน แต่ว่าสตอนี่บ่แต่ว่าสตอก็กินได้อยู่พี่น้องแต่ว่า มักสู่กระถินบ่ได้พี่ไม่มักกินกระถิน แล้วก็ปลาหมึกนะคะนี่ ปลาหมึกพี่น้องใส่ลงไปเลยนี่ใส่ลงไปเลย อืมแซ่บๆอันนี้พี่น้อง พี่ไม่เก็บ เก็บมาทางนี้สักก่อนพี่ไม่ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง อืมอันนี้ พี่น้องเบิ่งนะย่ำนี่ ป๊าดเป็นแซ่บบ่พี่น้อง ย่ำน้ำลายแตกน้ำบ่น้องละตีน้องโกงน้องตุ้ยน้ำลายแตกน้ำบ่พี่ไม่เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย อืม เผ็ดตามอายุ ป๊าดพี่น้องเอ้ยคักบ่ อืมคักอีหลีเนาะพี่น้อง คักคักพี่น้อง เอาให้นัวๆโลดเนาะพี่น้อง อืม ปลาหมึกพี่น้องคักบ่ เบิ่งพี่ใหม่สิเอาให้เบิ่ง น้ำลายแตกน้ำบ่น้องน้องละตีน้องโกมน้องตุ้ย น้องกายพี่ทองไอ้ ไอ้เสน่ห์นี่นี่นี่มาเด้อมาเด้อนี่นี่นี่ น้องกลมเนี่ย อืมคักบ่คักบ่ นี่ คักขนาด อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหม่สิซูนให้เบิ่งอีกซูนให้เบิ่งไกลๆ นี่ อืม ปลาหมึกใส่เป็นกิโลเลยพี่น้อง กระถินก็ใส่สองแพ็คไปเลยแนวเฮามัก หอมหอมปลาแดกพี่น้องเอ้ยหอมปลาแดก อืม พี่ใหม่ซิมกันเลย ชิมก่อนนะคะ ชิมซะก่อนพี่น้อง ซิมซิมให้พี่น้องเบิ่ง ซิมเพื่อทุกคนเด้อจ้ะนี่ อืม โอ้ยเผ็ดแต่การพี่น้องโอ้ยพี่ใหม่ลืมใส่น้ำตาลหน่อยนึง ป๊าดเผ็ดอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวตัดน้ำตาลก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บอะไรใส่น้ำตาลทรายพี่น้อง ตัดน้ำตาลก่อนพี่น้องแป๊บนึง อืมพี่น้องเอ้ย ซิมไหมซิมไหม ปลาหมึก สิซิมปลาหมึกกับมันตอนใหญ่พี่น้องเดี๋ยว พี่ใหม่ต้องเอาตัดซะก่อน เดี๋ยวนะคะ ซิมกระตัดซะก่อนพี่น้องตอนใหญ่แล้วมันสิติดคอเนาะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวนะคะ นี่พี่น้องมันบอก อืมใส่ไปเลยพี่น้องกระถิน อืม พี่น้องปลาหมึก อืมปลาหมึก กินเพื่อทุกคนเด้อจ้ะ อืม อืม แซ่บๆพี่น้อง พี่น้องพี่ใหม่สิให้เบิ่งคักๆไง เบิ่งคักๆเลยพี่น้องปลาหมึกอืม ปลาหมึกอันนั้นแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อ กรอบกรอบ นี่แซ่บหนวดปลาหมึกนี่แซ่บพี่น้องมาเด้อมากินกับพี่ใหม่เด้อ แซ่บๆพี่น้อง อันนี้คือเอ่อสัวสัวข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะพี่ใหม่สัวข้าวปุ้น ใส่ปลาหมึกใส่เม็ดกระถินสองแพ็คจ้ะใส่ปลาหมึกเป็นกิโลพี่น้อง ของแซ่บมาเด้อมากินนำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะบ๊ายบาย